อันขออนุญาตเปิดจักบาทครับนี่ อุ้ยพี่น้อง เฮ้ยนี่บ่ลูกเพิ่น ลูกแม่พร้อม โอ้ลูกเถิกลูกเถิกอุ้ย9,000งัวบ่พอหมื่นพี่น้องสองตัวเด้พี่น้อง อันเลือดร้อย เลือดร้อยเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ยสีพี่น้อง สีบักตาลสุกนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องตันขนาดลูกชายเพิ่นสองตัว 9,000ตัวละ4,000กว่าแม่นบ่ลูก อุ้ยพี่น้องเบิ่งราคางัวพี่น้อง งัวเลือดร้อยเด้พี่น้องนี่ ไทจี้เลือดร้อยสองตัว9,000แม่ลูกลูกผู้ลูกบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องนั่นลูกเพิ่น ลูกชาย โอเค ดีบ่ดีแม่เพิ่นท้องแล้วเพราะว่างัวแนวนี้ท้องง่ายเด้พี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาได้มาคมเดียวบ่ลูก โอ้พุ่นอีกเนาะเอามาขออนุญาตกันจะสิไปไทยขออนุญาตเบอร์โทรก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเสาร์นี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก่อนสงกรานต์พี่น้องเนาะอ่ะมื้อกับสงกรานต์แล้วพี่น้องเนาะประเพณีไทยเฮาสงกรานต์มหาสงกรานต์แล้วก็เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮาแหละพี่น้องเนาะกะบ้านสว่างงัวงามกะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องโดยคำอวยพรเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเนาะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพนี่ดีที่สุดให้ดีที่สุดในปีนี้เนาะให้ตลอดไปให้ร่ำให้รวยเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาพบมาพ้อกับงัว งามเพิ่นบักงามเนาะพี่น้องเนาะแยกลูกมาแต่ว่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะขออนุญาตลูก
ครับผมครับผม
แยกลูกมาเด้เนาะ
แม่นแม่อยากลูกครับ
แม่แยกลูกพร้อมผสมพี่น้องเนาะเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเนาะ
แม่นครับ เป็นสัตว์พอดี
เป็นสัตว์พอดีพอดีพี่น้องผู้ใดอยากใส่พอใหญ่ๆพองามได้เลยเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่พี่น้องใส่พอดังๆได้สบายเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปใส่มือนี้เลยได้เลยซื้อไปมือนี้ใส่มือนี้เลยเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเป็นสัตว์ผมสังเกตเห็นอยู่หางเพิ่นพี่น้องเมื่อเพิ่นอยู่หางใสนี่คือพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเปิดไว้จังได
23,000
23,000แม่พันธุ์นี่พี่น้อง
แม่นครับ
ลูกแรกเนาะต่อไปลูกสองนี่พี่น้องต่อไปลูกสองสดๆอยู่พี่น้องเนาะ
แม่ลูกแรกลูกต่อไปลูกสอง
โอ้พี่น้องราคาครับพ่อต่อรองพี่น้องเนาะเอาไปได้ต่อกำไรได้เลยพี่น้องงัวแม่นี่เนาะโอเคเลย ได้มาตัวเดียวนี่บ่
นี่แม่ลูกคม
อ๋อคมนั้นเท่าไหร่บาทนี่
คมนั่น24,000ครับ
24,000ลูกบ่น้อยเด้พี่น้องลูกท่อแม่
ลูกกับแม่นำกัน
ลูกกับแม่ทอกันลูกชายเพิ่นพี่น้องนั่นแม่เพิ่น24,000เพิ่นเปิดไว้นั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นทอกันกับลูกนี่ลูกชายลูกชายเนี่ยเอาไปต่อยอดได้เลยเอาไปเข้าคอกขุนได้เลยเนาะเอาไปเข้าคอกขุนได้สบายนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องแยกไว้เลยอ่ะ
แม่นี่บ่รู้เลยว่าท้องหรือบ่ท้อง
แม่นี่เอาไปรุ่นเอาแต่ว่าเบิ่งลูกแล้วว่าแม่นๆแล้วเนาะ
แม่นครับลูกมันใหญ่แล้วไหม
ลูกใหญ่ปานนี้แล้วเอาไปรุ่นอีกเอาไปรุ่นเอาอาจจะโชคดี
สองได้สาม
2ได้3อาจจะโชคดี2 4ตัวนี้2 3เด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อผสมเด้อพี่น้องโครงสร้างดีแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
092ครับ
092
616
616 6972เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวเขาคอกเขาฟาร์มช่วงนี้ราคาพอเลี้ยง
ส่งให้
ราคาพอซื้อเนาะ
ส่งให้100 โลความ
ส่งให้ฟรีอีก100 โลพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มให้พร้อมโอเคขอบคุณหลายๆโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดทุกอย่างอยากขายงัวก็ได้เนาะ
แม่นครับอยากขายงัวก็ได้
อยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นไปเบิ่งให้ราคายุติธรรมเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร อีหล่ะหญ้าหลายๆคือบ่กินเนาะ <laughs> หญ้าหลายๆพี่น้องเป็นคือบ่กินอ่ะย่างมาพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งงัวทางพี่น้องเนาะ อันขออนุญาตเปิดจักบาทครับนี่ อุ้ยพี่น้อง เฮ้ยนี่บ่ลูกเพิ่น ลูกแม่พร้อม โอ้ลูกเถิกลูกเถิกอุ้ย9,000งัวบ่พอหมื่นพี่น้องสองตัวเด้พี่น้อง อันเลือดร้อย เลือดร้อยเด้พี่น้อง <laughs> บุ้ยสีพี่น้อง สีบักตาลสุกนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องตันขนาดลูกชายเพิ่น สองตัว 9,000ตัวละ4,000กว่าแม่นบ่ลูก อุ้ยพี่น้องเบิ่งราคางัวพี่น้อง งัวเลือดร้อยเด้พี่น้องนี่ ไทกี้เลือดร้อยสองตัว9,000แม่ลูกลูกผู้ลูกบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องนั่นลูกเพิ่น ลูกชายโอเค ดีบ่ดีแม่เพิ่นท้องแล้วเพราะว่างัวแนวนี้ท้องง่ายเด้พี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาได้มาคมเดียวบ่ลูก โอ้พุ่นอีกเนาะเอามาขออนุญาตเกินจะสิไปไทยขออนุญาตเบอร์โทรก่อนลูก ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
085
085
6368
6368 774พี่น้องตัวนี้9,000เด้อสองตัวพี่น้องแม่ลูกลูกผู้9,000ซื่อๆนอกนั้นแม่เบิร์ดเนาะลูกเนาะเดี๋ยวสิไปไทยเพิ่นแม่ขาวเท่าไหร่แม่ขาว
มานำกัน
โอ้มาน้ำกันเนาะใส่เบอร์เธอเบอร์นี้เนาะโอเคเด้อเดี๋ยวสิไปไทยครับ มานำกันพี่น้องเนาะ
ออกตัว ออกที่นี่จะแบบกันนะ
เฮาจูงอยู่จักบาท
ตัวไหนครับ
นั่น
19,000
19เนาะ
ครับ
สายขุนเนาะ
ครับผม
สายขุนตัวนั้นสายขุนสายขุน
ตัวนี้ก็ 17,500นี่
ตัว 17,500พี่น้อง
ตัวอะไร
17,500ต่อรองได้ทุกตัวต่อรองได้ทุกยาวตัวนี้ยาวพี่น้องสร้างเนื้อสร้างนั่นได้เลยยาวน้ำไตดี
ตัวร่องอะไร หนังดี
ยาวอาลาดเนาะ
ครับผม
19 19เนาะ
ครับผม
19ตัวนั้น <laughs> ตัวจอยๆแม่นอยู่บ่
ตัวนั้นครับตัวนั้น
เจ้าบาทตัวนั้นโอ้บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ตัวนี้บ่แม่นเนาะ ตัวใหญ่ๆนำกันบ่
ตัวนี้ก็
23โอ้ 23,000แม่เอ้าแม่ลูก ลูกภูบ่โอ้นั่นลูกเพิ่นพี่น้อง 23,000 ลูกชายเพิ่นนอนอยู่นั่นพี่น้องเนาะต่อรองได้ตัวแม่เพิ่นโค้งสร้างดีครั้งเนาะ
ต่อได้ต่อได้
โอ้แม่เพิ่นโค้งสร้างดีดีแม่ลูกแรกขออนุญาตทางนี้เนี่ย
ครับผมครับ
โอ้มาเบิ่งพี่น้องนี่ ลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นอู้ลูกชายนอนอยู่แม่โค้งสร้างดีดีพี่น้องอ้างดีครับแม่เพิ่น150บวกได้แม่เพิ่นพี่น้องว่าแต่ลูกแรกต่อไปลูกสองพี่น้อง 23,000 พี่น้องโอ้ลูกชายงาม เพราะว่าแม่เพิ่นโค้งสร้างดีแม่ใจลูกดี23เนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเอาน้ำผู้ใด อ่ะเบอร์โทร
06
06
ครับ54
54
12
12
02
02
โอ้ย04เนี่ย04หลุมไหม
เอาไหม
06
06
54
54
12
12
40
40
27
27โอเคโทรมาเบอร์นี้ได้เลย
โทรมาเลย ตีหนึ่งตีสองเลย
โอ้ โอเค
โอ้ยบ้านแดด
อ่ะลูกไส้เพิ่นพี่น้อง23ลูกไส้เพิ่น
ไม่ได้กวนแดด
ลูกไส้เพิ่นงามเลยพี่น้องเนาะราคาพอต่อรองแม่เพิ่นใหญ่พี่น้อง แม่เพิ่นโครงสร้างดีๆ23เลยเนาะเอาเบอร์เดียวกันเนาะ ใส่เบอร์เดียวกันนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบอร์นี้เพิ่นก็ฝากไว้แล้วพี่น้องเพิ่นมานำกันเบิดนี่ชุดนี้พี่น้องเนาะ
กันละ
โอเคเลยอ้าวมันหมานให้ได้ขายเป็นตัวเด้อครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
อ่ะย่างต่อให้ไปได้เด้อลูกเด้ออ้าวไปย่างมา ย่างมาทางพี่น้องอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่น้องเนาะอุ้ยหลายอยู่เด้อพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายหลายพี่น้องเนาะอันนี้แม่ลูกกันบ่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่ลูกบ่
บอนี่ครับ
หัวบ่แม่นบ่แม่เดียว
ครับผม
แม่เดียวแม่แยกลูกมาหัวโลนเปิดจังได
27 ครับ27
27 27,000แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเนาะเบิ่งกันนะแม่เพิ่นหัวโลน โลนธรรมชาติสีออกนวลเพิ่นแยกลูกมาพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องพูดน่ะ แม่สายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง27เด้อพี่น้องพูดน่ะตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เบิ่งเครื่องเพิ่นถ่ายเพิ่นสูงอยู่155บวกพี่น้องเจินเทินเลยพี่น้องสูงเจินเทินพูดน่ะ สูงเจินเทินบักใหญ่เลยพี่น้องพูดน่ะ27,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้พี่น้อง เพราะว่างัวสายพัฒนาตัวนี้คืองัวสายพัฒนาโดยตรงเลยพี่น้องพูดน่ะบักใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดน่ะใหญ่เนาะเบิ่งไกลๆแฮงใหญ่พี่น้องพูดน่ะสุดยอด27เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
โอ้ยจากเบอร์โทรเดียว
มาจากไส
มาจากอัสมาครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเนาะ
ผมบ่จักเบอร์โทร้
โอ เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร <laughs> บ่เป็นหยังครับผม27เด้อราคางัวพี่น้องเนาะ
โทรบ่ได้ครับ
โอเคเนาะโอเคครับผมบ่เป็นหยังมันมาเด้อครับผม มาจากอาสามาเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นแม่บักใหญ่มาจากอาสามามาเบิ่งทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งการต่อรองงัว
ตรงเนี้ย
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง
เอา 9,000ไป รถทับบักไงรถ
ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
ให้มาบาทนี่ อย่าบารอดหาเถอะ
<laughs> เฮาอยากได้เท่าใด
อยากได้เช่าที่500ครับ
สองตัว
ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้ตัวบักใหญ่แม่สาวเด้เนาะ
ครับตัวเดียว ครับแม่สาวไง
24,500
ครับ
โอ้เพิ่นให้เท่าใดแล้วมาหั่น
เพิ่นให้23 22นี่ละมันก็ขายไปท่านใดมัน้ขาด
โอ้ย โอ ขายบันไดมันขาดถึงแม่บักใหญ่นี่พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมตัวดีดีพี่น้องแม่สาวเนี่ยเหลี่ยมตัวดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะ พร้อมผสมเนาะเอาเบิ่งพี่น้อง
นี่ขึ้นเที่ยวเรามาเช่านี่
โอ้ เบิ่งพี่น้องถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่น แม่นี่ดีเป็นเมือกเนาะ มันเป็นสัตว์เลยพี่น้องเป็นสัตว์มีเมือกติดแล้วพี่น้องเป็นสัตว์พร้อมผสม เหลี่ยมโตดีดีพี่น้องพูดนะเหลี่ยมโตดีดีพี่น้อง <laughs> ว่าจังไหนก็ <laughs> โอเคอ้าว24,500อยู่บ่
ครับผม
โอเคพ่อผสมพี่น้องแม่สาวเอาไปพอใส่พอดังพ่อเพิ่นเป็นสายพัฒนาแล้วพี่น้องเนาะ
ใช่เอานาผู้ขายน้ำ
ทายแล้วทายแล้ว <laughs> เรื่องการแตกแยกนี่บ่ต้องห่วงครับ
ผู้ขายน้ำ
พร้อมเที่ยง
ครอบครัวแตกแยกนี่บ่ต้องห่วงเป็นงานอาชีพโอเค
ผู้ขาย
เนี่ย
เนี่ยลักหนี
มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ088ครับ
088
322
322
1677ครับ
1677
ครับ
โอเคผู้ใดสนใจ
โทรเลยครับ
โทรมาเลย24เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอามันพร้อมผสมเลยพี่น้องเอาไปใส่พอดังๆเอาโตบักใหญ่ต่อรองได้ในราคานี้เนาะจักหน่อยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
อันนี้มาทั้งนี้นะ
เพิ่นหันแล้วเพิ่นหันแล้ว <laughs> มันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ สะดวกบ่เนาะลูกขออนุญาต โอ้เจ้าเดียวกันเปิดจังไดนี่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรอง คู่นี่เปิดจังไดคู่นี่
ผู้นี้เปิด 30,000 ครับ
30,000ซื่อๆได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรนี่เด้อพี่น้อง30,000เบอร์โทรเดียวกันเลยเพิ่นว่า อ่ะนี่30,000 2ตัวพี่น้องเป็นงัวเนื้องัวหนังงัวโค้งพี่น้อง30,000 2ตัวผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็โทรมาเบอร์เดียวเพิ่นฝากไว้เพิ่นฝากไว้แล้วเบอร์โทรเด้อพี่น้อง30,000 2ตัวเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นตีเป็นสายเนื้อเอาไปต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะงัวโค้งซุ่มนี่ อ่ะนั่นคือแม่สาวพร้อมผสม24 30,000 2ตัวอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งแม่สาวนี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะแม่สาว
ใช่เท่าไหร่
แม่สาว อ่ะเบิ่งต่อพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน
บอครับบอ
<laughs> พ่อเปิดไว้จังไดครับนี่เปิดไว้จังได
เปิดหมื่นครับ
ฮะ
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวพี่น้องแม่สาวหน่อยโลนธรรมชาติหมื่นเดียวซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหมื่นเดียวซื่อๆพี่น้องเนาะ ได้มาจากโต ได้มาจากโตมา โอ้แม่นั่นเท่าไหร่บัด
แม่นั่น 14,000ครับ
14,000ตัวนี้หมื่นเดียวแม่สาวหน่อยหมื่นเดียวตัวนั้น14,000แม่แยกลูกตัวนั้นเนาะแม่แยกลูกมาพี่น้อง14,000เพิ่นเปิดไว้บักผู้น้อยแม่นอยู่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะมีสองตัวเนาะโอเค เพิ่นมีเบอร์โทรบ่สะดวกบ่เนาะ
มีครับ
อ้าวขออนุญาตครับผม
061
061
9377
9377
426
426แม่สาวหน่อยหมื่นเดียวเพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นจัง14บ่14เด้อพี่น้องนั่นอุ้ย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 โอ้ยเกิดอีหยังเกิดโอ้ ตกใจเพิ่นว่ามันเสียงอีหยังโอ้ยไปบ่ทัน ว่าเป็นเสียงระเบิดบ่แม่นพี่น้องงัวเพิ่นหยอกกัน งัวหยอกกันอ้าวมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆโทรมาเบอร์นี้ได้แม่สาวกับแม่แยกลูกโอ้ตัวนั้นน่าสน 14,000 เด้พี่น้องตัวนี้ 11,000 อ่ะมันมานครับผม อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ